และนี่คือร้านอาหารไทยซีฟู้ดที่อยู่ในตำบลเล็กๆ ในอำเภอแกลง จังหวัดระยอง วันนี้รายการเที่ยวไปกินไป by Maxis Shop จะพาทุกคนมาดูร้านอาหารที่มีชื่อว่า ครัวสีวลี ร้านอาหารครัวสีวลี ซึ่งเป็นร้านอาหารไทยซีฟู้ดที่อยู่บริเวณปากน้ำประแสอำเภอแกลง จังหวัดระยอง ที่นี่บอกเลยว่าบรรยากาศที่มีวิว 360 องศา มีเรือประมงแล่นไปแล่นมา เวลาเรากินอาหารเนี่ยบอกเลยว่าฟินสุดๆ อาหารที่นี่ก็คือแบบน่ากินสุดๆเลย อีกทั้งในยามเย็นนะครับที่นี่จะมีแสงพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้าไป นั่งกินอาหารไปชมเรือประมงไปบอกเลยว่าฟินสุดๆนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ เชิญมากันได้ที่ครัวสีวลีจังหวัดระยอง
ครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ครัวสีวลีนะครับผม
ใช่
โอเคเป็นร้านอาหารนะครับไทยซีฟู้ดเนาะนะครับติดริมแม่น้ำนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อยู่ที่อำเภอแกลง ปากน้ำประแสนะคะ จังหวัดระยองค่ะ
ใช่ครับผมใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับระยองนะครับแนะนำร้านนี้เลย
ใช
นะครับผมบ่อกเลยว่านะครับบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมาก
ใช่ นะครับผมเนาะนั่งกินมีดนตรีสดด้วยนะครับ
ใช่ด้านนี้เลย
นะครับผมเนาะบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับผมเดี๋ยวนะครับเราสั่งอาหารไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปชิมอาหารกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ทางด้านนู้นนะครับผมเนาะเป็นจุดชมวิวนะครับ
โอ้โฮ
ตรงนี้นะครับผมมีกุ้งด้วยนะครับผมมีกุ้งมังกรนะครับ
ใช่ค่ะ สดๆเลยอะ แล้วก็มีอะไรด้วยเนี่ย มีปูด้วย
ปูดำ
อันนี้เราสามารถเลือกแล้วก็ไปทำเมนูอาหารได้หรือว่ายังไงคะ
ได้ค่ะเราสามารถเลือกได้แล้วทำเป็นถ้าปูดำก็สามารถทำเป็นผัดพริกไทยดำทำเป็นผงกะหรี่ค่ะหรือว่านึ่งก็ได้ค่ะทำให้ฟรีเลยค่ะ
อืม ปู
ส่วนกุ้ง มังกรส่วนกุ้งมังกรเราก็ทำให้ฟรีเหมือนกันค่ะลูกค้าก็จะเป็น กุ้งซาซิมิชูชีต้มยำอะไรก็ว่าไปค่ะลูกค้า
โอ้ จัดไป งั้นเอาเป็นกุ้งมังกรชูชีค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เอาเป็นกุ้งมังกรซาซิมิหนึ่งตัว เอาปูด้วยไหมคะ
เอาปูด้วยครับงั้นเดี๋ยวเอาปูเป็น
ปูด้วยทำอะไรดีคะ
ปูนึ่งดีกว่า
ได้ค่ะปูนึ่งนมสด
ใช่ครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ได้ค่ะ
อ่า
เขาบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้คือเด็ดมาก
อุ้ยอยากลองแล้ว
แล้วเอากุ้งแม่น้ำด้วยไหมคะ
กุ้งแม่น้ำด้วยไหม
นี่เราไปดูดีกว่า
นี่นะคะ
นี่
พี่เขาก็ตักให้ดูสดๆเลย
โอ้โห
โอ้โห ตัวเป็นๆเลยนะคะ
คือเรื่องความสดนะครับบอกได้เลยว่า นี่ นะครับที่ สีวลีนะครับผมเนาะก็จะมีเป็นพวกของทะเลนะครับผมเนาะมีกุ้งมังกรนะครับโอ้โฮเยอะมากนะครับแล้วสดด้วย
ใช่ตัวเป็นๆเลยนะคะ
นะครับผมเนาะ ใช่ใครนะครับผมอยากกินของสดๆนะครับผมเนาะแนะนำเลยนะครับที่สีวลีนะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นบ้างดีกว่าเนาะ
อ่า ค่ะ ไปค่ะ
นะครับ
ใจเล็กๆมันเจ็บเล็กๆอยู่ลับๆกับสิ่งลวงลวง รอลงค้างเพียงหยดเล็กๆ
ใช่เปล่าเออ กินเพลินเลยนะครับผมมุมนี้นะครับจะมีขนมเค้กด้วยนะครับบอกได้เลยว่ามาที่เดียวนะครับครบทั้งของคาวของหวานนะครับผมเนาะเค้กเขาบอกเลยว่านะครับผมอร่อยมากกลมกล่อมนะครับผมเนาะมีให้เลือกเยอะนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ ข้างในนะครับร้านครัวสีวลีเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับผมกินอาหารนะครับฟังเพลงชิลๆนะครับ
อืม
ชมวิวข้างหลังนะครับผมเนาะและนี่นะครับผมเป็นเมนูนะครับที่เราสั่งมากิน
ใช่ในวันนี้นะคะเยอะมากเลยกินยังไงหมดคะ
เนาะ ใช่นะครับ <chuckles> แต่ละเมนูคือแบบว่าโอ้โฮเขาจัดจานสวยมาก
ใช่จัดจานสวย
นะครับรู้เลยว่าแบบว่าพิถีพิถันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับผมเนาะกุ้งแม่น้ำเผาจะเป็นสดๆเลยนะครับเขาจะให้เราตักสามารถเลือกได้ด้วย
ใช่เราไปเลือกมากันเนาะเมื่อกี้เออ
สดมากบีมใช่นะครับผมนี่
และเมนูต่อมานะคะจะเป็นหมูแดดเดียวค่ะคือจัดจานสวยมากถ่ายรูปไปอวดเพื่อนๆได้เลย
ใช่ จะบอกว่านะครับมีข้าวเหนียวให้ด้วยนี
อุ๊ยแอบมีข้าวเหนีย่ว
นะครับดีมากนะครับผมเนาะ
เออ อันนี้นะคะจะเป็นฉู่ฉี่กุ้งมังกรตัวใหญ่มากเลยน่าทานสุดๆแล้วก็
ว้า
ตัวนี้นะคะจะเป็นปูนึ่ง
ใช่ครับนี่นะครับแล้วก็นะครับทางด้านนั้นนะครับผมก็จะเป็นกุ้งนรกแตกนะครับใช่ผมว่ามันคล้ายๆกับกุ้ง
อื ม
<tsk> ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดเนาะเออ
เนาะแต่เขาจัดจานได้สวยมากนะครับผมนี่
แค่ชื่อก็แซ่บแล้วนะคะอา
ใช่นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นกุ้งมังกรซาซิมิ
โอ้
นี่
เลิศมากน่าทานมาก
ใช่น่าทานมากนะครับแต่ละเมนูคือแบบว่า
สุด
สุดๆนะครับผมเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า
ๆใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะ
นะครับผมเนาะ นะครับที่ร้านเขานะครับผมจะมีทั้งของคาวของหวานนะครับผมมีค็อกเทลนะครับนี่อย่างงี้เหมือนน้ำที่พวกเราสั่งมานะครับผม
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ น่ากินมาก
น่ากินมากหิวแล้วเนี่ยท้องร้องแล้ว
นะครับนี่ใช่เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า
อาค่ะ
นะครับผม
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้กินอาหารกันอิ่มแล้วนะคะ
ใช่ครับโอ้โฮจุกมากนะครับผมเนาะอร่อยมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็นะครับผมเนาะใครสนใจนะครับผมเนาะอยากกินอาหารอร่อยๆนะครับผมของสดๆนะครับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ
เออ
อานะครับ
ลมเย็นสบายแล้วก็
ใช่นะครับผมเชิญเลยนะครับที่ครัวสีวลีนะครับผมเนาะอยู่ที่
ปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
อานะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับแวะได้นะครับบอกเลยว่าดีมากนะครับผมเนาะบรรยากาศดีอาหารอร่อยนะครับผมเนาะเดี๋ยวนะครับเรา
ใช่ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
วันนี้นะครับผมใช่ นะครับผมเนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามเรานะคะบ๊ายบาย
ครับไปแล้วนะครับ